สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาดูกองใบไม้ที่เราได้หมักเอาไว้นะคะในคลิปก่อน เราจะใช้ใบก้ามปูใบ ไผ่แล้วก็ใบไม้อื่นๆนะคะหมักกองรวมกันไว้นะคะ ตอนนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เราทำการพลิกกลับกองเนี่ยทุกๆเจ็ดวันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเป็นยังไงบ้างโอ้ เขาก็เริ่มย่อยสลายไปเรื่อยๆนะคะ พวกใบก้ามปูนะ ย่อยเร็วหน่อยเดี๋ยวจะให้ดูใบไผ่นะคะใบไผ่เขาก็เริ่มย่อยแล้วนะนี่ นะคะ นี่เริ่มย่อยแล้วนะอันนี้คือใบไผ่ที่เราใส่ลงไปนะคะถ้าเป็นพวกใบมะม่วงหรืออะไรเขาก็จะย่อยช้าหน่อยเนาะเพราะใบมันใหญ่อะค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยใบมันใหญ่เขาก็จะช้าหน่อยย่อยสลายเนาะ ใบก้ามปูเขาก็จะย่อยเร็วหน่อยเพราะใบเขาเล็กนะคะนี่ นี่นะคะเราก็จะมาทำการพลิกกลับกองนะคะแล้วก็ จะรดน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นให้เขา อีก ข้างในยังมีความชื้นอยู่เลยนะคะ เพราะว่าทุกเจ็ดวันเราจะ มากลับพลิกกองแล้วก็รดน้ำให้เขานะคะ อย่าปล่อยให้กองปุ๋ยแห้งนะคะ เพราะว่าข้างในเขาจะมีจุลินทรีย์นะ ถ้าปล่อยให้กองปุ๋ยแห้งเนี่ยจุลินทรีย์อาจจะไม่ทำงานนะคะ กระบวนการหมักเราก็จะช้า ช้าขึ้นไปอีกนะคะ ปกติสองเดือนก็อาจจะเป็นสามเดือนสี่เดือน ทำได้ครึ่งกองแล้วนะคะเริ่มเหนื่อยขอพักดื่มน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นี่เป็นน้ำยาอุทัยทิพย์ ชื่นใจค่ะ คราวก่อนบอกข้อระวังไว้แล้วนะคะข้อควรระวังสำหรับการทำกองปุ๋ยหมักนะคะ ว่าไม่ให้ไปตั้งใกล้ต้นไม้นะคะ ดูผลของการเอาไปวางไว้ใกล้ต้นไม้ นี่นะคะ แปว <laughs> ต้นไผ่ทั้งต้นนะคะอุตส่าห์ปลูกมา เรียบร้อยนะคะ ไปแล้วทั้งต้น ไปค่ะเดี๋ยวไปพลิกกลับกองกันต่อเลยเดี๋ยวไม่เสร็จ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพลิกกลับกอง ขั้นตอนต่อไปก็รดน้ำเลยค่ะ รดให้ทั่วกองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้สำหรับการพลิกกับกอง ปุ๋ยใบไม้หมักของเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ เพจมวกเหล็กฟาร์มไส้เดือนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ